นี่ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยคักบ่บาทนี่ ต้นผือนากับหญ้าไข่เขียดครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้เนาะหลังจากที่เราทำการฉีดพ่นไปนะครับ ได้เจ็ดมือแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ออกฤทธิ์แล้วครับ ผมนี่เหลืองเออเฮอแล้วครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องไปที่เคารพรักครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับ ยืนยันยืนหยัดแล้วก็ยืนหนึ่งเรื่องของการทำนาครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับสำหรับมือนี้ครับผมนี่พาพี่พาน้องมาอยู่แปลงทดลอง หรือว่าแปลงสาธิตนะครับ อีกหนึ่งแปลงของเฮานะครับ เนื้อที่ประมาณงานหนึ่งครับผมนี่ หอมนาคาครับข้าวเหนียวหน้าปังนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ ซึ่งตอนนี้ครับพี่น้องครับนี่หลังจากคลิปก่อนนะครับหนุ่มขวัญชัยได้เว้าจาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า อยู่ในป่าเขาแห่งนี้ครับผมนี่อายุ สิบห้า วันเนาะ ผลปรากฏว่ามีวัชพืชนะครับ ในหน้าเขาอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ หลายที่สุดแม่นไข่เขียดครับรองลงมาก็คือต้นผือนาครับพี่น้องครับนี่ หลังจากเข้าทำการฉีดไปแล้วผลปรากฏว่านี่ครับเหลืองเออเฮอเลยทีเดียวครับ ผมออกอาการแล้วครับ วันนี้ก็เลยพาเฮียอุดนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญของเราครับ มาสำรวจตรวจสอบแปลงนะครับ ว่ามีผลเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ตัวยาที่เราใช้ในการฉีดพ่นมีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับเฮียอุดครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับครับผม
ครับครับผม
ครับ
เอาสำหรับวันนี้ครับผมเฮียภารกิจของเราวันนี้คืออะไรครับผม
ครับก็วันนี้ทางอาจารย์ก็ชวนออกมาติดตามผลการฉีดยากำจัดวัชพืชในนาข้าว
ครับ
อ่านะครับ ว่าผลการฉีดแล้วนี่เป็นอย่างไรบ้างนะครับครับ ก็วันนี้แปลงนี้อาจารย์ก็มาที่แถวใกล้ๆกับเรียกว่าแถวบ้านบ้านเกิ้งนะฮะบ้านเกิ้งของสารคาม
ครับผม
อ่าก็มาดูแปลงสาธิตที่ฉีดยากำจัดวัชพืชที่ชื่อว่าตองดี้บวกกับอาวอนกาด
อ่าสองตัวเท่านั้นเอง
อ่าสองตัวครับ
เอาก่อนที่จะดูผลงานเฮีย
ครับ
เอาตัวยาขึ้นมาดูก่อนครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้างครับผม
อ่าได้ ครับก็สองตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ
ครับ
ครับตองดี้กับอาวอนกาด
ครับ
นะครับครับ
คุณสมบัติของยาทั้งสองตัวนี้คืออะไรครับเฮียครับผม
อ่าครับสำหรับตองดี้ตัวนี้จัดเป็นยากำจัดวัชพืชตระกูลกกและใบกว้าง นะ
กกและใบกว้างเลยเฮีย
อะไรบ้างกกนะฮะก็ในตัวแรกเลยก็คือตัวอ่าไข่เขียดหรือว่าหนวดปลาดุก
ครับ เอานี่ไงไข่เขียดกับหนวดหนวดปลาดุกเออครับผมครับ
นี่ครับแปลงนี้เลยก็มาติดตามอ่าหนวดปลาดุกไข่เขียดก็มาติดตามแปลงนี้โดยเฉพาะเลย
ครับผม และนอกจากนั้น
นะครับ อ่าแล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นตัวผือนา
ผือนาด้วยเช่นกัน
ผือนาก็คือแปลงนี้เลยอ่าเนี่ยอาจารย์พามามามาดูผลงานหลังจากฉีดไปแล้วประมาณเจ็ดวัน
โอ้ครับผมนี่นี่ ครับ และนอกจากนั้นมีอะไรบ้างอีกครับเฮีย
นะฮะ ก็นอกจากนั้นก็ยังได้ตัวไส้เอี่ยนหรือว่าปอดนา
ครับ
อ่าปอดนาแล้วก็ตัวสโหนคางคกสโหนคางคกเรียกอีสานเรียกว่าโนเขียวนะฮะ
อืม
อาจจะไม่ใช่โนแดงนะต้องเป็นโนเขียวอย่างเดียวคนละคนละอย่างกัน
อ๋อ ครับคนละอย่างครับ
อ่าตระกูลโนเขียวแล้วก็พวกกลุ่มเทียนนา นะผักปอดนาแล้วก็ผักแว่น
อืม
อ่ากลุ่มผักแว่น
ครับ
ครับนี่ก็คือตัวตองดี้นะครับบวกเข้ากับอาวอนกาดพระเอกตลอดกาลของเรานะครับ
ครับ
ก็ตัวเป็นปรับสภาพน้ำแก้น้ำกระด้างแล้วก็จับใบในตัวความเร็วในการแพร่กระจายเป็นความเร็วระดับวินาทีเลยนะครับเร็วมาก
ครับ
นะครับใช้กับโดรนแล้วเครื่องพ่นยาได้ทุกชนิดเลยนะครับตองดี้บวกอาวอนกาด
ครับ
อ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าแปลงของอาจารย์ตรงนี้แปลงนี้ที่เยอะที่สุดที่ดูนะก็คือหนึ่งของไข่เขียดเยอะที่สุดเลย
ครับ
นะฮะไข่เขียดหรือว่าอ่าหนวดปลาดุกนะครับ
ลองลงมาคือ
รองลงมาก็จะเป็นผือนา
ครับ
อ่าผือนาหรือว่าเป็นตัวกกทราย
ครับผม
นะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะหลังจากฉีดประมาณเจ็ดวันแล้วเป็นไงบ้าง
อ้าวครับพี่น้องครับนี่หลังจากทำการฉีดพ่นมาแล้วเจ็ดวันครับพี่น้องครับนี่เนาะ
นะครับ อ่าอันดับแรกเลยนะเอาอยู่ใกล้ๆผมเลยก่อนแล้วกันเนาะ
ครับผมนี่เอาเอาทั่วๆไปครับพี่น้องครับนี่ เหลืองเออเลยทีเดียวนะครับผมส่วนต้นเขียวๆนี่คือต้นข้าวเฮีย
ครับผม
เอาไม่มีผลเลยเหรอต้นข้าว
อ่าสำหรับตองดี้นะครับเป็นตัวยากำจัดวัชพืชชนิดดูดซึมที่ไม่มีผลกระทบกับข้าวใดๆทั้งสิ้น
อืม
สามารถฉีดทับข้าวได้ฉีดจี้ได้ฉีดซ้ำได้เห็นต้นหญ้าตรงไหนเยอะๆเราอยากจะอาบฉีดแบบอาบล้างเลยเนี่ยก็ฉีดได้ไม่เป็นไร
อืม ฉีดจี้ฉีดฉีดซ้ำได้
ฉีดจี้ฉีดซ้ำได้เลยไม่มีผลกระทบืใดๆกับข้าวเลย
อ ม ครับผม
นะข้าวก็จะยังเขียวปกติสังเกตดูนะฮะครับ
เออนี่นี่ก็ปกติเหมือนเดิมนะเฮียเขียวๆนี่
ครับที่อาจารย์เห็นเหลืองๆที่เป็นผืออันนั้นเป็นผือนาแล้วก็เริ่มออกอาการแล้ว
เอานี่ครับพี่น้องครับเขียวๆนี่คือเข่าเนาะส่วนเหลืองๆก็คือผือนาและก็หญ้าไข่เขียดเนาะเฮีย
ผือนา อ่า อ่าใช่ครับ
เอาลองสำรวจตรวจสอบดูเป็นยังไงบ้างครับอืม
อ่านี่ครับนี่นี่นี่
เอาครับพี่น้องครับนี่เอาอันนี้คือต้นอะไรเฮีย
นี่นี่ อันนี้ผือนาครับเนี่ยผือนาต้นใหญ่
ผือนาครับผม
ครับผือนา
ลักษณะอาการเขาเป็นยังไงครับเฮีย
นี่ครับให้มองตรงจุดนี้อ่าเป็นจุดเน่ามันจะเน่าตรงจุดเจริญ
อ๋อมันเป็นดำๆนะเฮียนะ
อ่าเป็นดำๆนะตรงนี้ดำๆเลยก็คือตายแล้ว นะนี่ก็คือผลผลออกแล้วนะ
อืม ครับ
ที่ว่าอันนี้ยังไม่ยุบยังไม่แห้งเพราะว่าโตตองดี้นี่เป็นยาดูดซึมมันจะค่อยๆเหลืองแล้วจะไปเน่าตรงจุดเจริญ
อืม อ่า
นะจุดเจริญเลยตรงนี้เดี๋ยวเห็นว่าเป็นสีดำๆแล้วนะฮะ
ครับผม
อ่านี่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 คืออาการเน่าแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นหลังจากฉีดนะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ต้องแจ้งให้เจ้าของนาเนี่ยเอาน้ำใส่
ครับ โอ้น้ำใส
แต่จริงๆถ้าเขาเอาน้ำใส่ก่อนหน้านี้จะเน่าเร็วกว่านี้อีก
เอ่อเพื่ออะไรครับเฮีย
เพื่อที่ให้อาการดูดซึมแล้วก็ทำให้เกิดการเน่าให้เร็วขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ
อ่ามันจะยุบลงไปเลยเร็วกว่านี้
เอาน้ำใส่เลย
ใส่น้ำเลยครับใส่ปล่อยให้มิดได้เลยไม่เป็นไรเลยครับครับ
เอ อครับผมนี่นี่ครับพี่น้องครับ
นี่เนี่ยเหลืองหมดแล้วครับเนี่ย
เอาสิบอกเจ้าของแปลงเพิ่นเนาะนะครับผม
ครับนี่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 อันนี้อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ
เออนี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
นี่เน่าหมดเลยครับเนี่ย นี่
เอานี่ครับผมเอาลกลก
ครับ ต้นต้นยังเขียวเขียวออกอาการเหลืองนิดหน่อย
อืม อืม
นะแต่ว่าตรงจุดเจริญเนี่ยเขาเน่าหมดแล้ว
คือหมาย
ถ้าเป็นปกติมันจะขาวนะฮะขาวจั๊วเลยแต่อันนี้ก็คือเน่าเน่าจากการฉีดตองดี้เข้าไป
อืมครับผม อืม
นะทุกอันเลยนะฮะเนี่ย
ครับผมครับ
นี่ครับเน่าหมดเลย
เออ
จริงถ้าใส่น้ำนะตั้งแต่ฉีดหลังจากฉีดสามวันใส่น้ำนี่จะเร็วกว่านี้อีก
ป่านนี้เน่าคักแล้ว
เน่าไปเยอะกว่านี้อีกครับเนี่ย
เออเอานี่ผือนาครับเฮียดูไข่เขียดหน่อยเฮีย
อ่าไข่เขียดนี่ครับนี่ไข่เขียดเอาใกล้ๆเลยครับเนี่ย
เออเป็นไงบ้างเอาไข่เขียด ต้นเล็กๆใช่ไหม
ต้นมันเล็กนะมันอาจจะมองยากไป
เอ อเอานี่ครับพี่น้องครับนี่ทั้งผือนาทั้งไข่เขียดเนาะเฮีย
อ่า ครับ
เอาได้หรือยังได้หรือยังเฮีย
นี่ครับนี่นี่นี่
เอาอีกครับผมนี่
เหมือนกันเลยครับเนี่ยตระกูลผือนานี่นะเน่าหมดเลย
ไข่เขียดนี่แปะๆตัวนี่
อ่ามันจะเป็นแบนนะจะดูยากหน่อย
เอ อครับผม
นะ นะผือนาต้มจะใหญ่กว่านี่ใหญ่กว่าเยอะเลย
อืมนี่ผือเออครับผม
อันนี้ไข่เขียดแต่ตุ้มมันจะเน่าเหมือนกันหมดเลยนะฮะ
อืม ครับผมนี่
ครับนี่เน่าๆตรงนี้เลยนะฮะ
เป็นเป็นจุดดำๆเหมือนกันเฮีย
อ่าเนี่ยตรงดำๆเนี่ยคือจุดเน่าเลยเรียกเน่าตรงจุดเจริญอาจารย์ตรงจุดข้อมันเลยครับ
อืม อื ม ครับผมครับครับ
ครับออกอาการหมดแล้วนะครับทั้งผือนาแล้วก็ไข่เขียด
ครับ ครับผม
นะแปลงนี้เจอไข่เขียดเยอะกว่าเพื่อนเลย
ครับผม
ครับ
เอาครับเฮียซึ่งต่อไปนี่ลักษณะของต้นมันจะเป็นยังไงครับเฮีย
ต้นของ
หลังจากที่เราเอาน้ำใส่แล้วตอนนี้
ครับต้นก็จะเริ่มเน่ามากกว่าขึ้นแล้วก็ตรงนี้จะแห้งเลย
แห้งเลยใช่ไหม
อ่ะแห้งอันนี้ก็จะค่อยๆแห้งอันนี้เริ่มแห้งปลายใบเลยนะนะ
เออพอแห้งแล้วก็สลายไปเลย
อ่ะ แห้งแล้วก็ยุบแล้วก็เน่าไปเลยแล้วก็หายไปเลย
เออนี่นี่นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับนี่นี่มันจะตรงไหนที่โดนจังๆก็จะโดนหนักหน่อยครับ
เออเออโอ้โลกต้นไหนก็เป็น
นี่ครับเนี่ย เนี่ย นะทั้งผือนาทั้งไข่
เออเป็นเป็นแบบนี้ทุกอันเลย
ทั้งไข่เขียดเลยนะครับเนี่ย ดำหมดเลยนะฮะนี่ก็คือเริ่มเน่าแล้ว
เออครับผมครับ
ครับ
อืมเอา
นี่ครับ
ก็นั่นก็แสดงว่าหายห่วงนะเฮีย
ครับอ่ะ
สำหรับแปลงนี้ก็คือไข่เขียดแล้วก็ผือนาเนาะ
ผือนา อ่าใช่ครับ
เออนี่นี่นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับ
เอา เอาเฮียครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนี่ ตองดีแล้วก็อวันกาดครับเฮีย
นี่เลยครับ อ่าชุดนี้เลยก็สำหรับเกษตรกรท่านใดสนใจจะใช้เอาตองดี้กับอวันกาดไปฉีดพ่นนะครับก็ติดต่อมาที่แฮปปี้การเกษตร
ครับ
แชนแนล ทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะครับแล้วก็สื่อออนไลน์ทุกช่องทางที่เป็นของแฮปปี้การเกษตร แชนแนล แล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับขอขอบพระคุณเฮียอุ๊ดเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับผม
ครับผมครับผมครับครับ
อ้าวครับพี่น้องป้องไปครับผมนี่ใจชื่นขึ้นมาเบื้องต้นนะครับผมนี่หลังจากสัปดาห์ก่อนเขียวไปน้ำกันเบิดครับผมผลปรากฏว่าตอนนี้ครับ เหลืองเออเฮิบแล้วครับผมนี่สำหรับต้นหญ้าเนาะบ่ว่าสิเป็นผืนหน้า หรือว่าหญ้าไข่เขียดนะครับหรือว่าหนวดปลาดุกส่วนต้นเขียวคือต้นข้าวครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาจังไหนฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันครับผมศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองครับผมศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่นะครับผมเอาครับสำหรับมื้อนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมกับเฮียอุดนะครับขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมอุ้ยเป็นตะสอนให้ครับเหลืองเออเฮอเลยทีเดียวครับผม